รักร้าวในปี หกห้า เปิด หก ดาราสาวที่เปลี่ยนสถานะกลายมาเป็นคนโสดต้อนรับปี หกห้า บางรายกำลังเตรียมแผนวิวาห์หรือบางรายได้แต่งงานใช้ชีวิตแบบสามีภรรยากันไปแล้ว แต่รักไปต่อไม่ได้ทำให้ทั้งสองต้องเลิกรากัน จะมีใครบ้างไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ หก แพรวานิชาพัฒน์เริ่มเปิดกันที่การปิดฉากรักหวานล่าสุดสำหรับสาวแพรวานิชาพัฒน์และหน่องธนาที่ทั้งสองคบหากันมา สอง ปีแล้ว มีแต่โมเมนต์สุดสวีทหวานมาให้ได้เห็นกันอยู่เสมอ แต่หลังจากวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมานั้น มีคนจับสังเกตว่าทั้งสองไม่ค่อยอัพรูปคู่บ่อยเหมือนเมื่อก่อน ล่าสุดสาวแพรวาก็ได้ออกมาบอกชัดเจนว่ากลับมาโสดแล้วอย่างแน่นอน เลิกกันตั้งแต่ช่วงมีนาคมที่ผ่านมา สาเหตุเพราะเราเข้ากันไม่ได้ พยายามปรับเข้าหากันทุกทางแล้วจนมันสุดทางเลยคิดว่าตัดกันตรงนี้ดีกว่าปล่อยให้เกลียดกันไปข้างนึงยังรักและห่วงเหมือนเดิมแต่เหลือเพียงความรู้สึกดีๆที่มีให้กันจะดีกว่า อันดับที่ ห้า เก้าสุภัสรา อีกหนึ่งนักแสดงสาวหน้าใสที่แฟนคลับจับตามองเรื่องความสัมพันธ์มาได้สักระยะ หลังเริ่มไม่เห็นการอัพรูปคู่ของแฟนหนุ่มตี๋อย่างหนุ่มชาวชาวลิตมาให้ได้เห็นเหมือนเมื่อก่อนสักเท่าไหร่ ซึ่งในตอนแรกหลายๆคนก็คิดว่าพอด้วยสาวเก้าอาจจะเป็นคนไม่ค่อยอัพรูปคู่อยู่แล้วด้วย แต่ล่าสุดความจริงก็ได้เปิดเผยว่าเธอนั้นโสดสนิท พอเพื่อนของเธอได้มีการถ่ายคลิปสาวเก้าลงสตอรี่ โดยได้บอกว่าถ้าโสดแล้วจะสวยขนาดนี้ เรียกได้ว่างานนี้หนุ่มๆก็มารอดามใจสาวเก้ากันมากมายเลยทีเดียว อันดับที่ สี่ ฟังนรีกุล ด้านคุณหมอฟังหรือนักแสดงฟังผู้โด่งดังจากซีรีส์ฮอร์โมนวายวาวุ่นก็ได้ออกมาประกาศสถานะว่าโสดแล้ว ทำเอาแฟนคลับหลายคนต่างเสียใจแทนกันหนักมาก เพราะเธอนั้นได้คบหาดูใจกับหมอเมลมานานกว่า เจ็ด ปี โดยได้บอกว่าทั้งสองเลิกกันด้วยดี เหลือสถานะแค่หวังดีต่อกัน แถมยังออกมาวิดีโอคอลยืนยันเรื่องการจบรักกันด้วยดีให้แฟนคลับได้เห็น ผ่านช่องทาง YouTube ของตัวเธอเองด้วย แม้ไม่ได้อยู่ในสถานะคนรักแบบเมื่อก่อน แต่ก็ยังมีความหวังดีให้กันอยู่ เรียกได้ว่าเป็นการจบรักด้วยดีและแฮปปี้กันทั้งสองฝ่ายเลยล่ะจ้า อันดับที่ สาม แจมชรัฐา เป็นการเลิกกันที่ต้องจำใจล้มเลิกแผนวิวาห์สำหรับนักร้องสาวแจม ที่งานวิวาห์ของเธอนั้นจะมีขึ้นในเดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้กับแฟนหนุ่มที่คบหากันมานานถึง เจ็ด ปีแล้ว และขอแต่งงานกันไปเมื่อ สอง ปีก่อน แต่ก่อนวันแต่งงานสาวแจมก็ได้ออกมาประกาศว่าเธอนั้นโสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับบอกว่า สองถึงสาม ปีมานี้การใช้ชีวิตมันไม่ตรงกัน ไม่เหมือนกับปีแรกๆที่เรารู้จักกัน พอใช้ชีวิตด้วยกันจริงๆ ก็เห็นว่าเราไม่สามารถเข้ากันได้ แม้จะเลิกกันไปแต่ยังรักและหวังดีต่อกันอยู่เสมอ อันดับที่ สอง มัดหมี่พิมพ์ดาว ชีวิตคู่หลังแต่งงานไปแล้วกลับมีข่าวเศร้าออกมาให้แฟนๆได้ใจหายสำหรับเรื่องราวของมัดหมี่ที่ได้แต่งงานกับอดีตสามีอย่างหนุ่มสัว โดยเธอนั้นได้บอกว่าเราเลิกกันด้วยดี อีกอย่างเราไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน แต่งงานด้วยกันก็จริง แต่แค่รับพระราชทานน้ำสังและจัดงานพิธี เราทั้งสองคุยกันแล้วก่อนจะบอกทางพ่อแม่ ซึ่งพวกเขาเองก็เคารพการตัดสินใจของเราทั้งสอง สาเหตุเพราะมันเป็นเรื่องของความรู้สึกกับเวลา พออยู่กันไปเรื่อยๆ มันเหมือนเป็นพี่น้องมากกว่าแบบสามีภรรยา เลยตัดสินใจแบบนี้กันทั้งคู่ แม้อนาคตไม่แน่นอนว่าจะกลับมารักกันได้อีกหรือไม่แต่ทุกวันนี้ก็ยังคุยกันอยู่นั่นเอง อันดับที่ หนึ่ง พันธ์วรการ สาวแกร่งที่ได้ออกมาเปิดใจเรื่องความรัก สี่ ปีของตัวเธอเอง เป็นคนบอกเลิกสามีเอง เพราะเธอนั้นบอกว่าตัวเองอยู่ในจุดหนึ่งที่คิดว่าการมีกับการไม่มีมันไม่ต่างกัน จนอยู่ในจุดที่เราอินมากๆ ยิ่งโดยเฉพาะกับการอินเพลงในเรื่องที่ขอ เรื่องราวของเพลงนั้นมันเหมือนกับชีวิตรักของสาวพันธ์ เวลาจะร้องเพลงนี้บนเวทีก็จะร้องไห้ ซึ่งพันธ์เองนั้นไม่คิดจะ return อย่างแน่นอน ส่วนตอนนี้ก็โสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ รักครั้งใหม่ของสาวพันธ์นั้นจะเป็นใคร แล้วจะเข้ากับสาวพันธ์ได้จริงๆสักทีหรือไม่ ต้องรอติดตามกันต่อไปจ้า